สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง Frammy Funny Channel วันนี้นะคะเฟรมก็มาที่ พูลวิลล่านะคะ เป็นบ้านพักชายหาดนั่นเองนี่นะคะ เป็นหลังนี้เนาะซึ่งเฟรมเนี่ยก็ได้มาพักที่นี่นะคะ ทุกคนก็วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ทุกคนแล้วก็ที่เนี่ยมันจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวซึ่งสามารถเล่นได้อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ทุกคนนี่เลย อันนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย อ่าก็ตอนนี้นะคะ มีคนทำความสะอาดเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวเฟรมเนี่ยจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ตรงหน้าบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะมีสวนตรงนี้นะคะ แต่ว่าแบบเป็นสวนเล็กๆนะ สวยมากเลย ต่อไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะ แต่ว่าน้องพอสลงไปเล่นแล้วนะคะนี่
อ๋อข้าง
เขาจะมีให้อ่าเขาเรียกว่าอะไรไอไอเป็ดตัวนั้นอ่ะค่ะทุกคนเขาจะมีให้ แต่ว่าส่วนห่วงยางอันนั้น อันนี้คือเอามาเองนะคะทุกคนส่วนนี้ก็จะตัวนี้ก็จะมีที่นั่งด้วยนะคะ ทุกคน ส่วนห้องตรงนู้นเป็นห้องอะไรก็ไม่รู้นะคะอย่าไปเปิดเลย
ตรงนี้ที่จอดรถข้างบ้านได้เลย
ตรงนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็เดินบันไดขึ้นมาได้เลยเนาะแล้วก็ตรงนี้เอาไว้วางรองเท้านะคะพื้นที่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะคะที่เอาไว้นั่งข้างนอกนะคะ กินหมูกระทะอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ ต่อไปเข้ามาข้างในนะคะ ทุกคน ข้างในนะคะ ก็จะเป็นห้องรับแขกแบบนี้เนาะแล้วก็มีทีวีนะคะ แต่ว่า แต่ว่าพี่เฟิร์นแล้วก็พี่บูมเขา ร้องคาราโอเกะอยู่นะคะนี่เลย ต่อไปห้องนอนให้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้
พี่เฟรม
จะเป็นโซฟาใต้บันไดนะคะนี่โซฟาเนาะ อันนี้ อันนี้คืออะไรพวกจานอะไรแบบนี้นะคะทุกคน อย่าทำแตกแล้วกันแทน ต่อไปอันนี้นะคะเป็นห้องน้ำ นี่มีที่ล้าง มือมีซิงค์ล้างมือ อันนี้เป็น ใสๆก็มีนี่ชักโครกนี่ ต่อไปนะคะทุกคนก็เป็น ตรงนี้ ในครัวนะคะ ก็จะมี ตู้เย็นนะคะ ก็ที่นั่งนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ต่อไปไปชั้นสองกันเลยนะคะทุกคน อ่าตรงนี้นะคะมันสามารถออกไปแล้วก็จะไปตรงสระว่ายน้ำตรงนู้นได้นะคะ
อืม
ต่อไปขึ้นมาข้างบน
ขึ้นไปเลยลูก
ข้างบนตรงนี้อาจจะมืดๆหน่อยเนาะ
ชั้นบนมีห้องอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนตรงนี้สองห้องเนาะ สวยมากวิวตรงนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็อันนี้พี่เฟิร์กับพี่บูมเขาจะนอนตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เปิดไปแล้วก็มันจะมีบันไดอยู่ตรงนู้นให้เดินขึ้นไปนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่างจากุซี่ จากุชี่สวยมากนะคะ ตรงนี้มีห้องน้ำนะคะ โอเค
ไปดูอีกห้องหนึ่ง
แล้วเอ้ยตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ
มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วย
สวยตู้เสื้อผ้าสวยมาก แบบนี้
อ่ะ
ต่อไปอีกห้องหนึ่งนะคะ
ชั้นสองจะมีสองห้อง
ต่อไป อันนี้ค่ะก็จะเป็นสองเตียงนะคะ ก็จะมีตรงนี้อันนี้เป็นเตียงเล็กนะคะเอาไว้ให้แบบเด็กนอนอะไรอย่างนี้ตรงนี้เขาจะมีที่ให้รีดผ้าด้วยเนาะ เป็นเตียงนะเนี่ยส่วนอันนี้นะคะเป็นห้องน้ำ อุ้ยห้องน้ำใหญ่มากทุกคน นี่นะคะเนี่ยมีซิงค์ล้างมืออยู่สองอันนะคะเป็น มีชักโครกไป แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอเข้าไปดู ไป เดี๋ยวเราไปดูไอ้ข้างนอกอะ
นี่ทุกคนเราจะพามาดูนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนแบบตอนกลางคืนแล้วก็มานอนแบบนี้นะคะแล้วเราเออ อ๋อมันโยกตกใจหมดมันโยกได้แล้วเราก็เล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะคะ ตกใจมันโยกได้ ต่อไปข้างบนนะคะจะเป็นอ่างจากุชี่เนาะอันนี้จะเห็นข้างล่างด้วยแต่ว่าจะสูงนิดหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะเป็นชั้นที่สามนะคะทุกคนก็จะมีอ่างจากุชี่แบบนี้เลยนะคะสวยมาก แต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดน้ำนะคะทุกคนตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้ให้วางของอะไรได้ตามปกตินะคะ ฝั่งนี้ก็จะมีห้องพักอีกห้องหนึ่งนะคะตรงนี้ แต่ว่าคือ อันนี้ที่เนี่ยจะเป็นพูลวิลล่าซึ่งพูลวิลล่าตอนกลางคืนมันจะสวยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนกลางวันอาจจะร้อนหน่อยเนาะ แต่ว่าตอนกลางคืนน่าจะสวยนะคะทุกคนไป
สี่โมงพอดีเลยเอาไว้นั่งแช่กันนะ เดี๋ยวคืนนี้มาแช่กับชีข้างบน เปิดเพลงฟังให้มันฟินเนี่ย
โอ้โห
เอาเป็นรูปเลยก็ได้นะ
บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
อ่างจากที่ ผม
ไม่เอาอย่าโดนผม
อยากเล่นแต่ก็ขี้เกียจ สระผม เฮ้ย โอ้เต็มหลังเลยอะ จะกินทุกอย่างไม่ได้บูม
น้องชิม
ไม่เคยเห็น เฮ้ยนั่งแล้วเมื่อย
ไปส่องทุกคนที่น้องรู้จัก ไม่เหมือนท่าที่น้องเห็นใน TikTok เลย
ตอนนี้นะคะเฟมก็จะได้เวลากลับแล้วนะคะ ทุกคนก็ที่นี่นะคะ ชื่อว่า บ้านชายหาดนะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไร
บ้านพักพูลวิลล่า
นั่นแหละค่ะทุกคนบ้านพักพูลวิลล่านะคะ ทุกคนก็ใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะ ทุกคนก็สามารถติดต่อเพจด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเขามีที่พักเยอะมากๆนะคะแล้วก็ถูกมากๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนหนึ่งสุดท้ายกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย